19 กับ 35 ครับ 58 กับ 65 ชกกับใครนี่ก็เสียเปรียบแล้วครับดังก้องฟ้า แต่ว่าเดี๋ยวดูครับ
บอกว่าดังก้องฟ้าเป็นใครเธอไม่รู้จักครับ
ครับพุ่งชนเลยนะครับนี่วัย 35 แล้วครับดูมัดกล้ามเนื้อของสุภาพสตรีจากกรีซครับ โอ้โหต้องระวังครับดังก้องฟ้า
แต่อาศัยลูกบูดุดันเลยครับมาทดแทน
มวย3ยกนี่ต้นๆไปแลกกำปั้นนี่เดี๋ยวหล่นนะครับนี่ครับ ดูจังหวะสาวกำปั้นใส่กันครับดูสีหน้าแววตาครับ เติมศอกด้วยครับฟานี่ โอ้โหท้ารบเลยนะครับยกแรก นี่ครับไปแลกกำปั้นนี่อันตรายครับดังก้องฟ้า
แหมรอจังหวะดีครับโอ้โหดึงศอกกลับครับ
โอ้ย ฮีรันม้วนแผ่นดิน
ฟานี่
โอ้โหถูกครับกล้าใช้ด้วยนะครับ ครับ ต้องมีแข้งนำแบบนี้ครับดังก้องฟ้าให้หลากหลายกว่านี้ครับ ไปยืนสาวหมัดนี่อันตรายครับอ้าวเริ่มได้ครับเริ่มได้ครับ
โอ้โหเจอหมัดครับ แหม
ดึงเขามาให้อยู่ในเกมของเราอ้าวโอ้ยฟานี่ก็สุดๆเหมือนกันครับ สันจมูกนี่แดงกล่ำไปหมดแล้วโอ้โหโดนซ้ายเต็มโหนกแก้มเหมือนกันครับนี่ครับต่อยขั้วหัวใจชายโครงนะครับ แม่ต้นๆดูเหมือนยังจับจังหวะฟันนี่ไม่ได้ครับ เลยครึ่งทางมานี่เริ่มดีขึ้นครับเกมครับนี่ครับมีโยกมียั่วอย่างนี้ครับ อย่ามาทรงเดียวอย่ามาสไตล์เดียวครับไม่เตะเฉียวนะครับแล้ววิ่งเข้าไปชนกับกำปั้นครับ เตะเฉียวหน้าครับกระแทกครับแม่จังหวะถอยหลังพอดี กรรมการยังให้โอกาสครับ นี่ครับดึงแล้วต่อยขั้วหัวใจตัดสีข้างขึ้นหน้าครับ โอ้โหแลกกันสนุกครับ โอ้โหจะมีศอกมาเสริมครับทางด้านของฟานี่ต้องระวังนะครับดังก้องฟ้า
โอ้โหดูหมัดชุดเขาครับ ออกก่อนนี่เข้าตลอดครับ 3-4 หมัด ดังก้องฟ้านี่ต่อยกับใครนี่ก็เรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของช่วงชกตลอดครับ
แต่ว่าหัวใจนี่เกินร้อยครับเด็กคนนี้ นักสู้จากเมืองโคราชครับนครราชสีมา แม่ยกนี้นี่ออกมาเล่นจังหวะฝีมือครับแต่ว่าฟันนี่นี่มาทีนึง 3-4 หมัดนะครับ
นี่ ชิงออกขวาก่อนครับเกี่ยวไว้คืนด้วยขวานี่ครับพยายามสาวกำปั้นใส่ครับทางด้านของฟานี่เพลุมปิ ในช่วงต้นยก โอ้กว่าจะเข้าถึงตัวครับต้องลงทุนเลยครับดังก้องฟ้า เจอเข้าไปหลายหมัดเหมือนกัน นี่ครับเกี่ยวได้แล้วก็ซอยหมัดเลยครับทางด้านฟานี่ และนี่ครับภาพที่สวยสดงดงามจริงๆครับ
And your winner by unanimous decision is the red corner!
ดังก้องฟ้า Smart Heart Power Pack Girl ยินดีด้วยครับสำหรับนักมวยทั้งสองฝ่ายเลยครับโชคดีมากๆครับ